อัสสลามุอะลัยกุมค่ะทุกคน วันนี้แอดจะพามาหาของกินในห้างพาราไดซ์พาร์คกันอีกแล้วนะคะ แอดอยู่ที่นี่เลย Food Center บริเวณชั้น G ของห้างนะคะ เดินผ่านโซนกอนะคะ เจอเข้ากับตรงนี้เลยกอ4นะคะ ร้านโก๋นักบิน สาขาพาราไดซ์พาร์คนะคะ ใครเห็นสติกเกอร์ makan halal guide สีเหลืองดำเด่นชัดๆมั่นใจได้ว่าร้านนี้ฮาลาลทานได้แน่นอนนะคะ โก๋นักบินเนี่ยเขาจะขายน้ำเต้าหู้ปาท่องโก๋ไร้แอมโมเนียเลยค่ะว่าแล้วก็จัดไปเลยน้ำเต้าหู้ปาท่องโก๋นะคะแล้วก็ที่ร้านจะมีน้ำเต้าหู้ร้อนกับน้ำเต้าหู้เย็นนะคะใครที่ต้องการใส่ท็อปปิ้งเขามีให้เลือกถึง 5 อย่างส่วนปาท่องโก๋ที่บอกว่าไร้แอมโมเนียเนี่ยคือไร้จริงแล้วกรอบนอกนุ่มในแล้วก็เป็นแบบพรีเมียมฮาลาลด้วยนะคะปาท่องโก๋เขามี dip ถึง 5 รสชาติให้เลือกร้านเนี่ยจะเปิดทุกวันนะคะตั้งแต่8โมงจนถึง1ทุ่มใครที่แวะมาที่นี่อย่าลืมแวะมาชิมกันนะคะใครที่มาไม่ถูกอย่าลืมดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน makan halal guide นะคะเราปักหมุดพิกัดไว้ให้แล้วเร็วๆนี้เราจะมี Delivery ฮาลาล 100% นะคะฝากติดตามด้วยและคลิปหน้าเราจะพาไปอร่อยไปฟินกันที่พิกัดไหนต่ออย่าลืมติดตามชมนะคะสำหรับวันนี้อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ